สวัสดีจ้า ยายเจ้มาแล้วนะคะ ยายเจ้มาตามนัดค่ะ สำหรับรอบนี้ยายเจ้จะมาให้ เลขดับ 2 ตัวบนของงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ เรามาดูผลงานงวดที่แล้วกัน วันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ ผลงานงวดที่แล้ววันที่ 2 พฤษภาคม รางวัลที่ 1 ออกอะไรคะ รางวัลที่ 1 ออก 9 นะคะ 8 0 1 1 6 ใช่ไหมคะ แล้ว 2 ตัวล่างออกอะไร ออก 17 ถูกต้องไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่างวดที่แล้ว เลขดับ 2 ตัวบนยายเจ้แม่นแค่ไหนนะคะ ค่ะ 2 ตัวบน งวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ ยายเจ้ให้ แผ่นนี้มีอยู่ ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ ดับทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ มีไหมคะ 16 16 มีไหม ไม่มีนะคะ อีกแผ่นหนึ่งค่ะ เลขดับ 2 ตัวบน วันที่ 2 พฤษภาคม ดูนะคะ 16 มีไหม แผ่นนี้ดับเฉพาะตัวตรงนะคะ ตัวตรงไม่รวมตัวกลับ มี 61 ค่ะ แต่ไม่มี 16 เห็นไหมคะ เลขดับของยายเจ้ทั้งหมดงวดที่แล้วยายเจ้ให้ทั้งหมด 32 ตัวนะคะ ดับสนิทแม่นแม่นปังปังนะคะ ใครที่เห็นเลขดับยายเจ้แล้ว ไม่ต้องซื้อไม่ต้องลุ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า เลขดับ 2 ตัวบนงวดนี้ ยายเจ๊จะให้มีตัวไหนบ้าง สุดๆ เลยนะคะ รอบนี้เยอะที่สุดทั้งเท่าที่ยายเจ๊ทำมา 3-4 ปีนะคะ มันมีถึง 35 ตัวค่ะ 35 ตัว ฟังไม่ผิดนะคะ เลขดับ 2 ตัวบน งวดนี้ยายเจ๊มีให้ถึง 35 ตัวนะคะ เรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง แผ่นนี้ดับเฉพาะตัวตรงนะคะ ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ ตัวแรกนะคะ 28 22 88 58 59 52 89 82 98 ยังมีอีกนะคะ เยอะนะคะ เฉพาะตัวตรงรอบนี้ถึง 25 ตัวเชียวนะคะ 98 แล้วนะ ยังมีอีก 26 ค่ะ 96 94 16 29 03 13 33 43 มีอีกนะคะ 63 ก็ดับนะคะ 73 ก็ดับนะคะ 93 ก็ดับ 34 ก็ดับนะคะ 44 64 และ 74 ค่ะ แผ่นนี้ 25 ตัวนะคะ 25 ตัวที่ดับนะคะ เรามาดูแผ่นต่อไปค่ะ แผ่นต่อไปนี้ดับทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม แผ่นนี้มีตัว 14 และ 41 ค่ะ 18 และ 81 ค่ะ 48 และ 84 ค่ะ 01 และ 10 ค่ะ 75 และ 57 ค่ะ เพราะฉะนั้น แผ่นนี้ 10 ตัว รวมกับแผ่นเมื่อกี้นี้ 25 ตัว ทั้งหมด 35 ตัวนะคะ 35 ตัว ที่เป็นเลขดับไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเก็งนะคะ ของเลข 2 ตัวบนค่ะ สวัสดีค่ะ